สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์ อ่านี่คือฉายานะไอ้นี่คือคลิปแนะนำแบบเวอร์ชันสองนะ เป็นเวอร์ชันแรกผมดู ผมดูหลายครั้งมากเป็นสิบครั้งได้เลย แล้วก็ดูมึนๆแล้วก็มาอัดใหม่ เดี๋ยวผมก็จะลบคลิปแรกนะ อันนี้คือจะลงในมิลิมิลิด้วย เดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายให้เข้าใจ แล้วในที่สุดผมก็ตั้งไอ้ไมค์สายหูฟังจีนแดงนี้ได้ถูกตำแหน่ง ลมมันหน้าไม่เข้าแล้วนะ เป็นที่จริงผมอัดไปแล้วรอบนึง <laughs> แต่ลมเข้าโคตรเยอะเลย เลยมานั่งอัดใหม่ แล้วก็หาตำแหน่งเจอแล้ว ส่วนในคลิปเก่าเนี่ยผมพูดไว้ว่าจะมาทำเกี่ยวกับเกมของ Poppy Playtime ซึ่งมันกำลังดังเลย แล้วผมมองว่าเออไม่ทำดีกว่า มาทำเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของ Genie Mod ซึ่งมาเป็นบริษัทที่สร้างเกมนี้แหละ แล้วบางคนอาจจะถามว่า ชื่อบริษัทเกมมัน เอ็ม โอ บี Game นี่ อันนั้นจริงๆมันเป็นเหมือนคล้ายๆแผนก แผนกในของบริษัทเขา ซึ่งบริษัทเขาก็ใหญ่เหมือนกันนะ เป็นแต่บริษัทเขาแปลกจากเกมหน่อย เป็นเพราะบริษัทเขาเนี่ยทำเกี่ยวกับแอนิเมชัน Minecraft อ่า แล้วก็มาแนะนำตัวใหม่ก็คือ ผมมีวงการทั้งแอนิเมชัน Minecraft ซึ่งผมก็อยู่อยู่เหมือนกัน แล้วก็รู้เรื่องพอสมควร แล้วก็อนิเมะ อนิเมะเนี่ย ถ้าเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับอนิเมะเนี่ย ผมก็จะลงในมิลิมิลิ แต่ถ้าเกิดว่าเกี่ยวกับคอนเทนต์อื่นเนี่ย ก็จะไม่ลงนะ ไปลงใน YouTube ถ้าใครดูในมิลิมิลิก็แนะนำให้ไปติดตามใน YouTube ด้วย แล้วก็ขอเตือนอีกครั้งหนึ่ง ถ้าคำไหนฟังผมไม่รู้เรื่องคอมเมนต์นะฮะ แท็กเวลาบอกว่าฟังไม่รู้เรื่องเดี๋ยวผมบอก เป็นเพราะผมเป็นคนพูดไม่ช้า พูดไม่ชัด ก็ภาพยนตร์ก็พอนิดหน่อยนะ ก็หลายวงการเลยอยู่นะ ไหนๆก็จะลงในมิลิมิลิแล้ว ก็มาเข้าเรื่องเกี่ยวกับอนิเมะเลยกัน เมื่อไม่นานมานี้ก็มีการประกาศทำซีซั่นสามก็คือ ไม่ใช่ประกาศทำดิ ประกาศฉายเลย ประกาศฉายซีซั่นสาม สารภาพรักกับคางุยะซะดีๆ ซึ่งเป็นซีซั่นสามแล้ว อ๋อ ซึ่งย้อนกลับไปตั้งแต่เดือนแรกเลยที่ผมเข้าวงการอนิเมะก็เดือนเมษา ซึ่งเป็นเรื่องนาโทโร่ นาโทโร่เนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้ผมเข้ามานะ แล้วผมก็เห็นเห็นมานานนะ เห็นไอ้มีมฟุตบะมัก จำชื่อไม่ได้ ไอ้ตัวผมชมพูนะ ที่ฝรั่งเขาจะชอบกัน แล้วก็ไปทำเป็นมีม ผมก็ไม่ดูหรอก แล้วผมก็ทิ้งยาวมา แล้วก็มีเรื่อง ที่ช่อง YouTube หนึ่งที่เขาตัดต่อ ชื่อแฟตสักอย่างแฟตหกแฟตซิ่งหก มันเป็นภาษารัสเซีย ฟังไม่ แต่อ่านประมาณแฟตนั่นแหละ มันก็มีตัวละครนี้มาย้ำเติมผมอีกแล้วผมก็ เฮ้ย ดูจริงไหมจะดูดีไหม แล้วผมก็ลองเข้าไปดูตอนแรก มันเกี่ยวกับ อ่าช่วง intro ผมได้เห็น พระเอกถือปืนถือมีด นางเอกถือปืนถือ ผมนี่ออกเลย วัดสงคราม คือความรักคืออะไร ผมก็งงว่าทำไมพระเอกกับนางเอกถึงถือปืน แล้วผมก็ไม่ดูแล้วทิ้งช่วงมามา มาถึงเดือน กันยาระหว่างตุลาเป็นเดือนหายนะของคนดูอนิเมะเลยก็ว่าได้เป็นเพราะ มันมีเรื่องทั้งจบไปเยอะอย่างเช่น เมดมังกรของโคบายาชิ เกิดใหม่เป็นนางร้าย จะเลือกทางไหนก็หายนะ อือแม่ง มันจบไปมันจบเรื่อยๆเลยแล้วผมก็ไม่มีอะไรดู ก็ต้องรอเรื่องอีกาซีนั่นแหละเลยมันทิ้งช่วงมาผมก็โอ๊ย ว่าง ผมก็เลื่อน TikTok TikTok เลื่อนเลื่อนเลื่อนแล้วก็ไปเจอฉากที่ พระเอก มันอ่าเขาเรียกข้อมือปะ จับคล้ายๆท่าจับกดอะจับกด ในห้อง เก็บของพละ เห็นว่ามันจับกดแล้วผมก็เฮ้ย เฮ้ย ดูดีกว่า แล้วผมก็ดูก็ติด เออ ติด มันสนุกมากทำไมไม่ดูตั้งแต่แรก ทำไมกัน ทำไมกัน แล้วหลังจากที่ผมได้ดู โอ้โห ผมก็ ว้าว it's amazing แล้วก็ โอ วี เอ ก็ โอ้โห masterpiece มากฉากอาบน้ำ what the มันมันแปลกๆอ่ะ มันแปลกๆแต่ก็ไม่พูดอะไรมากก็เนื้อเรื่องสนุกส่วน คาคุยะก็ น่ารักอะวากาอิอะวากาอิ นะฮะ ก็มาแค่รีวิวถ้าใครอยากไปดูก็ไปดูได้เนื้อเรื่องก็ไม่อยากบอกเยอะก็จะประมาณว่า คาคุยะ กับไอ้พระเอกเนี่ยมันชอบกันนั่นแหละแต่มันแค่อยาก ให้ใครบางคนเริ่มก่อน มันคือสงครามมันคิดคือสงครามโดยเฉพาะคาคุยะเนี่ยวางแผนอะไรตั้งเยอะตั้งแยะแต่ คือบางครั้งก็ล้มเหลวบางครั้งก็ สำเร็จแต่มันคือมันวางแผนแบบเหมือนแผนระดับประเทศแผนระดับโลกซึ่ง ก็ดูเพลินๆสนุกดีแล้วก็ซีซั่นสามกำลังจะมาฮะ ดูกันได้ ส่วนมังงะใครจะไปหาอ่านก็ได้ตามเว็บเถื่อนก็ได้นะ อ่ามันมีเว็บแบบ ที่มันแปลภาษาอังกฤษอยู่ซึ่ง เป็นส่วนที่เจ็บตับมากปวดตับ ก็ อย่าไปอ่านเลยงอแปลไทยนั่นไงซึ่งต่างประเทศก็มีอ่าญี่ปุ่นถ้าจะไม่ผิดมี ยี่สิบสาม เล่ม ประเทศไทยก็ออกมา ยี่สิบ เล่มแล้วนะ โอ้ยนักพิมพ์นี้ ทำงานดีมากไม่เหมือนค่ายวิวิอะไรสักอย่าง เขาชอบดองงานมากเลย นาทูเขาไปเล่มสิบเอ็ดแล้วยังเล่มเก้าอยู่เลย นะไม่พูดชื่อแล้วกันถุงยังเป็นถุงแกงเลย มือก็ดำปึกเลยโอเคพูดแค่นี้กันเดี๋ยวโดนฟ้องนี่ถ้าเกิดว่าใครที่ดูในมิลิมิลิอย่ามาติดอย่าลืมมาติดตามใน ช่อง YouTube ด้วยนะฮะ